ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอมังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังไมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา เววาชันโตสัพพโรโค เวนัสตุมาเมภวะตุอันตรายโย สุขีเทภวามิอัป ทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัต โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังยันตังสัตเตหิโทเคนยายังอนัตตลคนัง อัตตวาทัตตสัญญาณังสัมมาเทววิโมจนัง สัมพุทโธตังปกาเสสิเทตสัจจานโยคินัง อุตริงปฏิเวทายภาเวตุงญาณมุตตมัง ยันเตสังทิฏฐธรรมานังญาเนนุปาปริคตัง สัพพาสเวหิเจตานิวิโมตจิงสุอเสสโตตถายานานุสาเรนะสาสนังกาตุมิชตัง สาธุนังอัตตสิทธัตทังตังสุตันตังพนามาเส เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา เวหรติอิสิปตเนมิขทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเย โคงอามันเตสิโรปังภิกขเวอนัตตาโรปัญจหิทัง อัตตังอภเวสนยทังโรปัง วัตเตยลาเพทจรูเปเอวังเมโรปัง ตุเอวังเมโรปังมังอโหสิติยัตสมาจะโคภิก รูปังอนัตตาตัสสมารูปัง พาทายสังวัตตินาจลาภติรูเปเอวังเมรูปัง
โหตุเอวัง
เมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางภิก อัตตาอภเวสนยิทางเวทนา พาทายสังวัตย
ลาเพต
ทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนา
มา
อโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตา
ตาสมาเว
ทนางอาพาทายสังวัตตินาจลาภติเวทนายเอวังเมเวทนา
โหตุ
เอวังเมเวทนามังอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางภิก
เก
อัตตาอภเวสนยิทางสัญญาอาพาทายสังวัตยลาเพทจะสัญ
ยา
ญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวัง
เม
สัญญามาอโหสิติ
ยาสมาจะ
จะโคภิกขเว
สัญ
ยังอนัตตาตัสสมาสัญญาอาพาทายสัง
วา
ตตินาจลาภติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเม
สัญญามา
อโหสิติสังขารังอนัตตาสังขาราจะหิทางภิก
กเว
อัตตาอภเวสสังสุนายิทางสังขารามพาทายสังวัตเตยยงลาเพตจะสังเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวัง สังขารามาอเหสุนติยัตสมาจะโคภิก
กเว
สังขารังอนัตตาตัต
สมา
สังขารังอาพาทายสังวาตันตินาจลาภติสัง เรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังสังขารามาอเหสุนติเวนญาณังอนัตตาเวน
ญาณันใจทัง
ภิกขเวงอัตตาอภเวสนยิทางวิญญาณังพาทายสังวัตยลาเพทจวิญญาเน วังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญ นางมาอโหสิติยัสสมาจะโคภิก วิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณัง พาทายสังวัตตินาจลาภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณัง
โหตุเอวัง
เมวิญญาณังมังอโหสิติตังกิงมัญญตาภิกขเวโรปังนิจ
จังวา
อนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขัง
วาติ
ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัต
สิตุง
เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัต
ตาติ
ติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเวเวทนานิจ
จาวา
อนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขัง
วาติ
ทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรม
มัง
กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส สมิเอโสเมงอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิก
กเวสัญญา
นิจจาวางอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจ
จัง
ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง
พัน
เตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมัง
กาลัง
ลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส
หามา
สมิเอโสเมงอัตตาติโนเหตัง
ปัน
เตตังกิงมัญญตาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจ
จาวา
ติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุก
ขัง
พันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรม
มัง
กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส
หามาส
สมิเอโสเมงอัตตาติโน
เหตัง
ตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเววิญญาณังนิจจังวางอนิจ
จังวาติอนิจ
จังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุก
ขัง
พันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัส
สิตุง
เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมงอัต
ตา
ติโนเหตังพันเตตัสสมาติหาภิกขเวยังกินจิโรปัง
อติตานาค ปัจจุปันนัง
อาชาตังวาพหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิตัง
วาย
ยันทุเรสันติเกวาสาพังรูปังเนตังมะมะเนโส
หามาส
สมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมา
ปัญญา
ญายถาทาพังยากาจิเวทนา
อตีตานาคตปัจจุปันนา
อาชาตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิ
ตาวาย
ยาโทเรสันติเกวาสาภาเวทนาเนตังมะมะเนโส
หามา
สมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง
สัมมาปัญญา
ยายถาทาพังยากาจิสัญญา
อตีตานาคตปัจจุปันนา
อาชาตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิ
ตาวาย
ยาโทเรสันติเกวาสาภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโส
อาตาติ
เอวเมตังยถาโพตังสัม
มาปัญญา
ยายถาทาพังเยเกจิสัง
คาราอดีตานาคตปัจจุปันนา
อาชาตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวา
ปณิตาวาย
เยโทเรสันติเกวาสาเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโส
อาตา
ติเอวเมตังยถาภูตัง
สัม
มาปัญญายถาทาพังยังเกณจิวิน
ญาณัง
อติต
ตานาคต
ติตปัจจุปนานาคตัง
อาจาตังวา
พเหทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิ
ตังวา
ยังโทเรสันติเกวาสาพังวิญญาณัง
เนตังมะมะเนโส
โสหมาจมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตัง
สัมมาปัญ
ยายถาทาพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสัง รูปัสสมิงเปเนเพนทติเวทนายเปเนเพนทติสัน
ญาย
เปเนเพนทติสังขาเรสุเปเนเพนทติเวนญาณัสมิงเปเน เพนทติเนเพนทางวิราชติวิราคาวิโมจติวิโมตตัสมิง
ตมี
ติยานังโหติเคนาชาติโวสิตัง
พรหมจริยังกตังกรณียัง
นาปรังเอถาตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควังอัตมนาปัญจวัค
กิยา
ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยาม
กรณา
สมิงพันยมาเนปัญจวัคคียานัง
ปิพุทอนุปาทายอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ
ตัสมาติหยังกินจิ พุทธรูปังอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตังวาพหิทาวามโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวาสาพังพุทธรูปังเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโสอาติอาตาติเอวเมตัง ยถาโพตังสัมมาปัญญาย ทัตถาพังยากาจิ ทุกขเวทนาอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตาวาพหิทาวามโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาทุกขเวทนาเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโส อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทาพัง ยากาจิสัญญาอนัตตสัญญาอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวา หินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาอนัตตสัญญาเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโส อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทาพัง เยเกจิ วิสังขาราอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตาวาพหิทาวามโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา เยทุเรสันติเกวาสาเพวิสังขาราเนตังมะมะเนโสหมาสมินาเมโส อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทาพัง ยังเกณฑ์จิจาขวิญญาณังอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตังวาพเหทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวา เฮนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวา สาพังจากขวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมาจมินาเมโส อัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทาพัง ภวโตสาพมังคลังราคันตุสาพพุทธตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพธรรมตาสาพธรรมา เวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสาพมัง ราคันตุสาพสังคตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรา ตุสาพพรหมตาสาพพรหมานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรา ตุสาพพรหมตาสาพพรหมานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมัง ราคันตุสาภเคมตาสาภเคมานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรา ตุสาพเทวตาสาพเทวานุภาเวนัสทธาโสตภวันตุเมภวตุสาพมังคลังรา ตุสาพปัญญาตาสาพปัญญานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเมตถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัต
ตเมเวตัง
ยาทิทางเป็นดปาโตตทุปพลชโกจะปุคโลธาตุมัตตโก
โอนิสัตโตนิจีโวสุญโย
อนิสัตตวนิชีวาสุญโย สาโพปนายังเป็นดปาโตอชิโคจานิโยอิมัง
ภูติกายังปัตตวา
อโปติกายัง อาติวิยาอชิโคจานิโยชายาติอิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังโอทนังอุทกังวรัง อตีตปัจจุปนานักตารันตสัมมาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุนันเจวะอตีตปัจจุปนานักตารันตมิจฉาสัมพุทธธรรมสังฆทาตุนันจะ ปรมาสารีริกตาตุนันจะสังฆโรปัญจพิโปชยามยเคสมันโตภิกขุคโนชนะตุ อายามปฐมภาโคพระมะพระมยาจาริยสัพปาปุนันติอวสิสัพปาคาภิกขุนันเจวะสมิรนันจะปาปุนันติตโตพรังธารกาจวัฏาริกาจะทายกาทายิกาจะปาสกาจะปาสิกาจะเขมาจะเขมราจะเขมราชาจะขัตถาจะหิจักรวาสาจะสัพพสัตตาจะสัพพโพธิสัตตาจะพระมหาโพธิสัตตาจะมหาโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะนิตโพธิสัตตาจะ สัทธาธิกาโพธิสัตตาจะวิริยะธิกาโพธิสัตตาจะสตาธิกาโพธิสัตตาจะสมาธิกาโพธิสัตตาจะปัญญาธิกาโพธิสัตตาจะ อนุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจานุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจาโลกุตตรสัมมาสัมโพธิสัตตาจาโลกุตตรมิจฉาสัมโพธิสัตตาจยถาสุขังปริปุญชันตุ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย